สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าเกี่ยวกับตัวเจ้าโคเอนไซม์ Q10 กันนะคะสำหรับโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเป็นเหมือนแหล่งพลังงานสำหรับเซลล์ของเรานะคะโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเราจะพบได้ในอวัยวะทั่วไปที่อยู่ในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะที่ใช้งานหนักๆนะคะ อย่างเช่น หัวใจนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ ตับหรือว่าสมองของเราค่ะสำหรับประโยชน์ของโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ในคนที่ทำงานหนักๆนะคะ หรือว่ามีอาการอ่อนเพลียเมื่อยล้าจากการทำงานนะคะ สามารถรับประทานโคเอนไซม์ Q10 เพื่อช่วยทำให้ร่างกายมีแรงสดชื่นมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับในคนที่มีการรับประทานยาในกลุ่มลดไขมัน หรือว่าในกลุ่มสแตตินนะคะ แล้วมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ รู้สึกอ่อนแรงเนี่ย ก็สามารถรับประทานโคเอนไซม์ Q10 เพื่อช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนที่มีการทำลายโคเอนไซม์ Q10 ในร่างกายตัวเองนะคะ ก็จะได้แก่กลุ่มคนที่ทำงานหนักค่ะ พักผ่อนน้อยนะคะ หรือว่ามีความเครียดเยอะๆ ซึ่งเป็นการใช้พลังงานของร่างกายนะคะอย่างหนัก ดังนั้นในกลุ่มคนประเภทนี้จะทำให้มีโคเอนไซม์ Q10 ในร่างกายลดน้อยลง หรือในอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ในกลุ่มคนที่รับประทานอาหารที่มีเนื้อสัตว์น้อยนะคะ หรือในกลุ่มคนที่ทานอาหารมังสวิรัติก็จะมีโคเอนไซม์ Q10 ในร่างกายน้อยเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้แล้วในกลุ่มคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานหัวใจไขมันหรือโรคมะเร็งต่างๆ ก็จะมีโคเอนไซม์ Q10 ในร่างกายน้อยเช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถรับประทานโคเอนไซม์ Q10 เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพื่อบำรุงร่างกายให้สดชื่นแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ได้จากการหาอาหารประเภทที่อยู่ในประเภทของเนื้อสัตว์ค่ะ ได้แก่เนื้อนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ นมนะคะ หรือไข่ อาหารประเภทนี้จะมีโคเอนไซม์ Q10 เพื่อทำให้เรารู้สึกแข็งแรงแล้วก็มีพลังงานมากขึ้นค่ะ
Mega We care.